โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาทำการ เปลี่ยน board ของตัว Canon G2000 นะครับ สาเหตุที่เราต้องมาลองเปลี่ยน board นี้ก็คือเพื่อ แก้อาการของ การที่ มีการปริ้นงานอยู่ดีๆ แล้วเครื่องก็มีการปริ้นแค่ครึ่งหน้ากระดาษ แล้วก็ กระดาษติด แล้วก็หยุดการทำงานไปเลยนะครับ สาเหตุนี้ มีบ่อยมาก เราก็เลย คาดว่าน่าจะเป็นเนื่องจากตัว board นะครับ อันนี้เราก็เลยจะลองมาเปลี่ยน board กันดูนะครับ อันดับแรกให้คุณทำการเปิด ฝาด้านหลังนะครับ ถอดน็อตที่อยู่ด้านหลัง2ตัวออกนะครับ และเมื่อยกขึ้นออกจากการ ตัว body เสร็จแล้วจะได้ดังภาพนะครับ โอเค ต่อไปเราก็มาเปิดฝาด้านข้างกันนะครับ ของด้านถังสีนะครับ ถอดออกไปนะครับ คราวนี้คุณก็จะมาเจอบริเวณของ board แล้วครับ นี่ครับ นี่คือบริเวณของ board ที่เราจะทำการเปลี่ยนนะครับ มีสายอยู่เยอะแยะเลยนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก่อนที่คุณจะถอดออกนะครับ จะมีอยู่2เส้นที่เกี่ยวกับพอร์ตของสแกนเนอร์นะครับ คือเส้นนี้นะครับ เส้นที่1 เส้นที่2คือตัวนี้นะครับผม ซึ่งเราจะต้องทำการ ปลดในส่วนของ ตัวสแกนเนอร์ออกนะครับ ตัวสแกนเนอร์ก็คือตัวนี้ครับผม นะ ฝาด้านบนคือตัวนี้ครับ นี่คือตัวฝาสแกนเนอร์นะครับ นี่ฮะคือบริเวณ board ที่เราจะทำการเปลี่ยนนะครับซูมเข้าไปให้เห็นชัดๆนะครับ เป็นดังภาพนะครับ ซูมเข้าไปให้เห็นชัดๆทีครับ พยายามจำตำแหน่งของสายไฟ แล้วก็สายแพร ไว้ให้ดีนะครับผม ถ้าเป็นไปได้ก่อนที่คุณ จะรื้อตัวของสายไฟและสายแพรออก ควรจะถ่ายรูปไว้ก่อนนะครับ เพื่อใช้สำหรับไว้อ้างอิงเวลาคุณประกอบกลับนะครับ นะครับถ่ายให้เห็นชัดๆนะครับ ตรงด้านนี้ มีสาย แพรอยู่ทั้งหมด3เส้นนะครับและสายไฟนี้1เส้นนะครับ ซึ่งสายไฟตัวนี้จะเป็นสายที่ เดินมาจากการควบคุมของปริมาณ ของ สีนะครับ หมึกสีนะครับแล้วนี่สายไฟด้านล่างนะครับ โอเค ก่อนที่คุณจะถอดฝาสแกนได้นะครับ คุณต้องมาถอดฝาด้านข้างของตัว body ในส่วนที่เป็นของสีดำนะครับ แล้วก็ถอดสลักแขนตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นสลักแขนของฝาสแกนนะครับ แล้วยก ฝาสแกนขึ้นนะครับ เมื่อถอดออกมาแล้วก็จะได้ตามภาพนี้นะครับ ภาพนี้คือภาพที่ถอดสาย หัวสแกนออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ และสายแพร2เส้นของหัวสแกนก็จะออกไปเช่นกันนะครับ ก็คือสายเส้นที่1คือเส้นนี้นะครับ สายแพร และสายที่2ก็คือตรงนี้นะครับ โอเค หลังจากนั้นคราวนี้เราก็พร้อมที่จะเริ่มทำการเปลี่ยน board ออกแล้วนะครับ ถ่ายรูปให้ชัดๆเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ เก็บไว้อ้างอิงนะครับผม โอเค จับสายเริ่มถอดสายแพรออกทีละเส้นนะครับ พร้อมกับสายไฟนะครับ อันนี้ก็คือเราถอดสายแพรออกเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับคือภาพของ board ที่ได้จากการถอดสายแพรออกเรียบร้อยแล้ว board นี้เป็น board ตัวเก่านะครับ ตอนนี้เราก็จะนำประกอบกลับนะครับ อย่าลืมเพื่อเป็นการหลีกเลี่ยงของการสับสนนะครับ ผมก็เลยได้ทำการทำ label แปะไว้ที่สายแพรนะครับ เพราะสายเส้นนี้เป็นสายเส้นที่4นะครับ และสายเส้นที่2สายที่3 2 1 ก็ ติด label ไว้เช่นกันนะครับ อันนี้ก็คือ ภาพที่ได้จากการประกอบกลับนะครับ เราได้ทำการประกอบสายแพรกลับ พร้อมกับสายไฟนะครับ เมื่อประกอบกลับเรียบร้อยแล้วก็จะได้ตามภาพนะครับ ภาพนี้เป็นภาพที่ได้ทำการเปลี่ยน board เรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมกับ สายแพรของตัวสแกนเนอร์ เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค คราวนี้ก็ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการเปลี่ยน board ของตัว Canon G2000 นะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ